สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy น้องลิลลี่คือเก่าค่ะวิลลี่ <laughs> วันนี้มาเก็บผักค่ะ เก็บผักเนาะค่ะเนาะก็คือดอกอีหยังนี่ ดอกแคป่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะย่างเล่นค่ะมื้อนี้เอาซ้ำนี่ค่ะ ก็เลย เห็นดอกไม้เนาะค่ะเนาะ กะว่าสิพามาเก็บดอกไม้ป่ะลิลลี่เร็วๆนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วค่ะบรรยากาศเมื่อนี้ก็ดีอยู่ค่ะ เลาะบ้านคือเก่าจ้ะเส้นถนนกะถนนหมงเก่าค่ะ เพิ่มเติมก็มีดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเก็บดอกไม้ค่ะไปใส่แจกัน เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิได้ บ่เอามื้อนี้ นี่ละค่ะจักดอกอีหยังดอกค่ะจำชื่อบ่ได้ นี่ก็สิฮักเอาค่ะ อันนี้มันเกิดทุกปีเนาะค่ะมีหัวอยู่ใต้ดินเด้อเด้อจ้ะ เฮาก็เก็บผักเก็บอีหยังนี่ล่ะไป แล้วก็สิพาไปเบิ่งไกลๆบ้านรู้สึกว่าสิเห็นอยู่ อีกดอกหนึ่งเนาะจ้ะดอกชนิดหนึ่งสะดอกว่าพิษ มือกะนั่นปะไดค่ะ ได้แล้วดอกไม้ไปใส่แจกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งเลาะนี้อีกค่ะต้นนี้ก็แม่นค่ะ เห็นมาจ้ะ อีกดอกหนึ่ง เอาไว้นี่ละค่ะบ่เอาหลายอันนี้ก็คล้ายๆดอกกระเทียมนะจ๊ะเด้อสีชมพูนี่น้อยๆนี่เห็นบ่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆนี่แม่จ้ะ อันนี้เอมมี่บ่เอาปล่อยไว้นี่ละค่ะหลายหลายค่ะ น้องลิลลี่กะ เดี๋ยว อยากน้ำหมาเนี่ย หมากะย่างแน่หยุดแน่เนาะ <laughs> เพิ่นว่าโอ้สาวเอมี่เฮ็ดอีหยังเนาะพาย่างพาหยุดอยู่ลิลลี่กะสิว่าละนี่แหละค่ะอันนี้ก็ดอกไม้งามๆค่ะแต่กะสิบ่เอาค่ะ มี สองชนิดค่ะดอกน้อยแล้วก็ดอกใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ดอกใหญ่หรือว่าสิเอาน้ำหือ เก็บเอาก็น่าจะสองดอกเนาะจ้ะเนาะไปใส่แจกันจ้ะ โอ้ยมือกระบังขอโทษด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวลิลลี่หยุดเลย ได้ละค่ะ ดอกใดอีกอันนี้คือมีน้ำลายอีหยังนะมาเอาอันนี้ เดี๋ยวไปเก็บเอา ข้างหน้านะจ๊ะไปลิลลี่เร็ว นะโม นี่ค่ะงามงามค่ะ เลาะทางกับมีอีหยังให้เก็บไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เป็นจังไดค่ะสำบายดีกันทุกคนมาจ้ะเนาะ เอมี่กับลิลลี่ก็สำบายดีจ้ะหมดแล้วค่ะ ทาง ออกกำลังกายของเฮาสองคนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เขาสาลี่กะกำลังงามค่ะรู้สึกว่าจิปงเขาเอิ่นว่าอหย่างออกร่วงแล้วค่ะแต่ว่ายังสีเขียวอยู่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเนาะ หมดละ บรรยากาศเลาะบ้าน อันนี้ก็เป็นผักกาดเนาะเอมี่สิเอิ่นผักกาดค่ะพี่น้องมื้อนั้นมาเก็บไปหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่าเขาเป็นเม็ดหมดแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวปีหน้าก็สิมาเก็บเลาะนี่ละจ้ะข้างทางนี่ เขาสิปลูกเป็นไฮเลยได้อจ้ะ เป็นไฮเอามันเมล็ดมันไปกินไปเฮ็ดอีหยังของเขานั่นแหละแต่ว่าเฮากะ บ่เอาเนาะค่ะเนาะเฮากินดอกกินยอดมันเนาะจ้ะเนาะ ปาลิลลี่กลับเร็วๆ เห็นอยู่ต้นนึงเมื่อกี้นี้คล้ายๆว่าสิเป็นหญ้าตั๊กแตนบ่เอมี่หาบ่เจอเนาะค่ะหญ้าตั๊กแตนจักมันเป็นจังใดเนาะ เห็นเขาว่ามันมีหนวดแม่นตัวนี้บ่ นี่ละจ้ะ แต่ว่าเป็นดอกสีม่วงเด้อค่ะเด้อ เอมี่ก็บ่เคยเก็บกินจักเทื่อเนาะ รู้สึกว่าสิเป็นจังสีผู้ใดหูจักบอกในเด้อจ้ะเด้อ แม่นหญ้าตั๊กแตนบ่อันนี้ <laughs> เห็นแต่เขาเจ้าเอิ้นหญ้าตั๊กแตนหญ้าตั๊กแตนเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาไว้นี่ละค่ะคันผู้ใดหูก็ตอบให้นี่เด้อจ้ะเด้อสิได้หากินน้ำหมู <laughs> ก็มีหลายชนิดอยู่ค่ะที่ยังบ่หูจักเนาะค่ะเนาะ จังดอกอีหยังก็ ผักเสียนไหมค่ะหาจังใดก็หามาพอค่ะเนาะ อันพ่อแต่ใบตำแย่จ้ะ <laughs> นี่แหละค่ะอีกสองต้น สองต้นสองดอกเนาะ อันนี้ก็สิเอาค่ะดอกไม้นี่ บังกล่องบ่ ลิลลี่อยู่เฉยๆนะ โอ้ย เบิ่งลิลลี่ หยุดหยุดหยุด สิเก็บดอกไม้ซะก่อน เก็บไป บ่รู้ว่าสิให้แม่ย่าให้เอมี่คันเพิ่นบ่เอาเอมี่ก็สิ เอาเนาะจ้ะเนาะไปลิลลี่กลับบ้านยาโมกาซาเด้ ยาโม เดี๋ยวคลิปสิยาวเนาะจ้ะ ไป พายางไป เอา จัก หน่อยจ้ะเร็วเร็วเร็ว ทางนี้ก็สิเป็นดอกอันนั้นค่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งบ่มีรถดอกจ้ะย่างขามไปค่ะมาป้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 าเวราเนาะค่ะป้าป้าเวรายับมายับมาลิลลี่แล้ว นี่ค่ะแต่ว่าดอกเพิ่นสิเป็นบางๆเนาะจ้ะเนาะเอมี่ก็เลย บ่เก็บจ้ะ โอเค เดี๋ยวสิพาไปเก็บทางบ้านเนาะจ้ะเนาะ จ้าแล้วก็สิพามาเบิ่งดอก ที่เอมี่เคยเก็บผักเนาะจ้ะเนาะที่เอมี่เรียกว่าผัก คะน้าเนาะค่ะเนาะคะน้าฝรั่งนี่ละจ้ะ ต้นคะน้าบัดเขาใหญ่เนาะจ้ะเนาะผักคะน้าหรือว่าผักบุ้งฝรั่งเนาะแล้วแต่สิเอิญเขาตั้งชื่อเอาเนาะดอกของเขาก็สิเป็นดอกสีเหลืองๆน้อยๆนี่แหละค่ะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆอ่ะตอนนี้กันผู้ใดไปย่างเลาะกะลองเบิ่งแล้วจ้ะขันบ่ฮู้จักว่า ต้นใดเนาะต้นนี้สีบ่ขมจ้ะ ขมนิดนึงแต่ว่าเอมี่ก็สิมักกินที่สุดค่ะเพราะว่ามันสีออกหวานๆแน่จักหน่อยเนาะยามเฮาลวกเนาะหาต้นอวบๆกินเด้อจ้ะเด้อ ลองเบิ่งค่ะ จ้าแล้วก็สิพามาเก็บดอกไม้ใกล้บ้านเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ใต้ต้นโอลิฟค่ะนี่ที่มือบ้านนี่มาเห็นดอกไม้โป่งเนาะจ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นดอก ที่ Ammy เก็บเนาะค่ะ ดอกไม้ที่ Ammy เก็บอันดอกขมๆที่ไปต้มเนาะค่ะ นี่อันนี้แหละค่ะดอกเขามันสิใหญ่กว่าดอกผักคะน้าหรือว่าผักบุ้งฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ต้นของเขาก็สิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องต้นน้อยๆเนาะผู้ใดเห็นอยู่บ่ นี่แหละค่ะ ลักษณะใบของเขาเนาะ อ่ะ พามาเบิ่งจักหน่อยจ้ะจักดอกอีหยังต่อดอกอีหยังเนาะนี่แหละค่ะดอกสีม่วงๆสี Ammy สีมาเก็บเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ ดอกไม้ป่าตามธรรมชาติหัวเขาสีอยู่ใต้ดินจ้ะ เป็นจังซี่แหละค่ะต้นเขาเนาะ ถึงฤดูกาลเขาก็สิบานเนาะค่ะเนาะ บานแล้วก็แห้งตายปีหน้าก็เกิดมาใหม่จ้ะ เอาคือถอนยากแท้บัดนี้ นี่ กินบ่หอมจ้ะพี่น้องแต่ว่างามค่ะ เก็บไปใส่แจกันเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ อาจจะบ่ชัดปานใดเนาะ นี่แหละค่ะ ถอนไปแล้วก็ ไป ตัดแต่งอยู่บ้านเนาะจ้ะ เก็บเอาจังซี่ละจ้ะ ดอกไม้บ่ต้องได้ซื้อค่ะ <laughs> นี่ ได้3ต้นแล้วหลายอยู่ได้ค่ะก็สิเลือกเอาเฉพาะต้นใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะอย่างต้นนี้ก็คือกัน กล้องอีมีมันคือบ่ชัดพี่น้องมันเป็นจังใดมีซูมบ่ บ่รู้เนาะอ่ะถ่ายไปให้เบิ่งผู้ใดมักเบิ่งกับเบิ่งไปเนาะจ้ะเนาะ เก็บดอกมงดอกไม้ธรรมชาตินี่ละจ้ะ บ่เอาลายดอกซ้ำนี่ก็พอแล้วก็สิเก็บดอกสีเหลืองๆนี่ไปนำ พี่น้อง ใส่แจกันจักมือสองมือค่ะ โอเค เดี๋ยวไปจัดแจกกันแล้วก็สิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ละค่ะ จ้าเพื่อนๆว่าสิบ่เก็บก็ต้องได้เก็บเพราะว่าทนเห็นความสวยของเขาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือดอกกระเทียมเนาะค่ะเนาะสีชมพูจ้ะ เห็นกะ มันก็งามค่ะก็เลยอดใจบ่ได้เนาะต้องเก็บค่ะเก็บไปใส่แจกกัน จักหน่อยจ้ะ เอาไปประดับเนาะ ดอกกุหลาบก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าก็เอาไว้ในต้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดอกอันนี้อีกค่ะสีเหลืองๆนี่ เก็บไปค่ะพี่น้อง เอาเก็บบ่ถึกโอ้ย มือกับการเบิ่งแต่กล่อง <laughs> นี่แหละค่ะ ลายอยู่ค่ะเลาะทางนี่ นี่ก็ลายทั้งสีเหลืองสีชมพูเนาะค่ะเนาะเก็บไป นี่แหละค่ะความสุขของ เมียฝรั่งบ้านนอก <laughs> ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้เนาะจ้ะเนาะมีอีหยังก็ต้อง ทนไปจ้ะพี่น้องนี่แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดแจกันกันเลยนะจ้า จ้าเพื่อนๆและนี่ก็คือดอกไม้ที่เอมี่ไปเก็บมาเนาะค่ะ ดอกไม้ข้างทางของเราที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปหาเนาะจ้ะเนาะ กามาเก็บดอกไม้เพิ่มที่บ้านก็คือดอกกุหลาบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ดอกสีม่วงๆนี่ก็คือดอกที่ อยู่ข้างบ้านแม่ยาเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาเก็บเสริมค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเมียฝรั่งชนบทเนาะจ้ะเนาะ ซ้ำนี่ก็มีแห้งจ้ะนี่แหละค่ะ เนาะ ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมและให้กำลังใจกันด้วยจ้ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า